พี่ถ้าพี่ไม่ลดให้70 บาทอ่ะหนูไปซื้อร้านอื่นแล้วนะ ดอน มาตลาดก็ช่วยกันถือของหน่อยสิ น้องคะที่เหลือห่อกลับบ้านนะคะ
หลิวไม่อายเขาเหรอ
อ้วนอย่างกับหมู แถมแต่งตัวอย่างกับป้าอายุ50
เดี๋ยวมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
รับอะไรดีครับพี่
เฮ้ยพี่หน่อไม้ฝรั่งเนี้ย70 บาทได้ปะ
พี่กำไร5 บาท10 บาทจะต่อเลย นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ต้องไปต่อเขาหรอก ของราคาแค่นี้เอง
พี่ถ้าพี่ไม่ลดให้70 บาทอ่ะหนูไปซื้อร้านอื่นแล้วนะ
เอา70 บาทก็70เอา
ขอบคุณนะจ๊ะ ดอน มาตลาดก็ช่วยกันถือของหน่อยสิ
อืมเอามาสิ
น้องคะที่เหลือห่อกลับบ้านนะคะ
หลิว นี่มันเหลือแค่เศษๆแล้วนะ ไม่ต้องหรอก
ไม่เป็นไรหรอกพี่ห่อกลับบ้านไปกินมื้อเย็นไง
หลิวไม่อายเขาเหรอ ดูดิ ใครเขาห่อกัน
แต่หลิวก็ทำเพื่อเรานะเราช่วยกันประหยัดเนี่ยเดือนหน้าเราก็จ่ายค่าผ่อนบ้านหมดแล้วเราจะได้สบายขึ้นไงน้องคะห่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลิว กินขนมกับน้ำอัดลมก่อนนอน มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ระวังจะอ้วนล่ะ
ดอน นี่หลิวก็ทำงานบ้านมันทั้งวัน ซักผ้าล้างจานถูบ้าน กินนิดกินหน่อยจะเป็นไรไปหรือดอนไอที่มีเมียอ้วน
เปล่า ตอนนั้นแค่อยากจะเตือนมันไม่ใช่แบบนั้น
ดอนไม่ต้องมาเฉยฉายเลยทุกวันนี้ดอนคิดว่าหลิวไม่รู้หรอว่าดอนเบื่อหลิวขนาดไหนอ่ะ ดอนรู้ไหมว่าหลิวเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องดูแลบ้านทำงานบ้านทำกับข้าว นั่นไงใครโทรมาเอามานี่
เปล่าไม่มีอะไร เพื่อนร่วมงานเฉยๆ
แล้วถ้าไม่มีอะไรทำไมไม่ให้หลิวเป็นคนรับสายล่ะ
หลิว เลิกทำตัวน่ารำคาญได้ไหม มันน่าเบื่อ
หลิวมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวโทรม อ้วนอย่างกับหมู แถมแต่งตัวอย่างกับป้าอายุ50เวลาไปตลาดสด ไปต่อราคาพ่อค้าแม่ค้า จนเขาด่า ไปกินข้าว ไปกินที่ร้านอาหาร ยังจะห่อเศษข้าวกลับบ้านไปอีก หลิวไม่อายเหรอ ดอนอายนะ มันน่าเบื่อว่ะ
ดอน อย่าคิดมากเลยนะ วันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันไหมคะ เผื่อดอนจะสบายใจขึ้นไงคะ
ขอบคุณมากๆนะไผ่ ไผ่นี่น่ารักจัง รู้จักดูแลตัวเอง พูดจาก็อ่อนหวาน ไม่ขี้บ่น แถมยังรู้ใจผมสุด
บอกไผ่น่ารักก็รักไผ่สิคะ แล้วตัดขาดกับยายป้านั้นซะ เราจะได้อยู่ด้วยกันไงคะ
ๆได้สิ รอผมหน่อยนะ อีกไม่นานหรอก
โห บ้านดอนสวยมากเลยอะ แล้วยายนั่นของดอนไม่อยู่ตรงนี้จริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดอนอะบอกเลิกยายป้านั้นไปแล้ว เพราะว่าดอนอยากอยู่กับไผ่นี่ไง
งั้นวันนี้เราไปช้อปปิ้งฉลองกันไหมคะดอน
ได้สิ
ดอนคะ เดี๋ยวตากผ้าเสร็จแล้ว เราไปช้อปปิ้งกันนะคะ พอดีว่าน้ำหอมที่ไผ่ใช้ใกล้หมดแล้วอะ
ไผ่ ตอนนี้เงินเก็บดอนแทบจะไม่เหลือแล้วนะ ช่วยกันประหยัดหน่อยสิ วันเนี้ยดอนก็ว่าจะทำกับข้าวกินเองที่บ้าน ออกไปกินข้างนอกทุกวันกับข้าวมันแพงไผ่รู้ไหม
น้ำหอมแค่เนี้ยก็ซื้อให้ไผ่ไม่ได้ น่าเบื่อจริงๆเลย ดอนอยากทำอะไรอ่ะก็ทำไปเถอะนะ ส่วนไผ่เหรอไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อน
ไผ่ ดอนปวดหัวไปหยิบยาให้ดอนหน่อยสิ
ไผ่กำลังเอฟเสื้อผ้าอยู่ไม่เห็นหรือไง ดอนก็ลุกไปหยิบเองสิ ยาก็อยู่ตรงนู้น เออ ดอนอย่าลืมโอนเงิน ค่าฟิตเนสรายปีให้ไผ่ด้วยนะ ไผ่ลืมบอก
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me.
พักผ่อนก่อนนะคุณ
So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da.
หลิว
เอ้าคุณตื่นแล้วเหรอ
ให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรคุณนอนเถอะนานๆได้หยุดทีนึง
นี่คุณจะเริ่มออกกำลังกายแล้วเหรอ
ก็ใช่น่ะสิฉันเห็นว่าช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้นน่ะเดี๋ยวดอนจะไม่รัก
ไม่ต้องหลอกหลิว หลิวเป็นหลิวแบบเนี้ย ก็ดีแล้ว ดอนขอโทษนะสำหรับที่ผ่านมา ตอนนี้ดอนเข้าใจแล้ว ที่หลิวทำก็เพื่อเราสองคน
ไม่เป็นไรหรอกนะคุณฉันเข้าใจ